เปิดบ้านหรู ไข่ตุ้ม ทองเนื้อเก้าที่ฝรั่งเศส มองเห็นปราสาทหรู เปิดภาพปัจจุบัน มิน หรือละม่อม เจ้าของวลีไข่ตุ้ม ได้แฟนฝรั่งขับรถหรู ชีวิตแซ่บเวอร์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ถูกโฉลกกับบทบาทของสาวใช้มากๆ สำหรับมิน รัตวรรณ ออมไธสง เชื่อเลยว่าใครที่เป็นแฟนละครเรื่องทองเนื้อเก้าในเวอร์ชันปี 2556 คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับละม่อม สาวใช้ผู้ใสซื่อที่มีเอกลักษณ์ตัวป้อม มัดแกะ เสียงเหน่อ เจ้าของวลีฮิต ไข่ตุ้ม ผู้สร้างสีสันให้กับละครเรื่องนี้จนกลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองในขณะนั้น ที่จากบทบาทของสาวใช้นี่แหละ ที่ส่งให้สาวมินแจ้งเกิดโด่งดังจนเป็นที่รู้จักกันทั้งประเทศ และทำให้มีละครติดกันกว่า 7 เรื่อง วันนี้เราขอรวบรวมความแซ่บสะท้านของสาวมิน เรียกได้ว่าแซ่บสะท้านทรวงจริงๆ โดยเฉพาะไลฟ์สไตล์ที่เธอชอบเที่ยวทะเลเป็นชีวิตจิตใจ และสวมใส่ชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ ตัดกับผิวสีแทนโพสท่าสวยๆเผ็ดซี้ด เอาเป็นว่าจะเผ็ดขนาดไหนเรามาชมกันเลยจ้า ซึ่งต้องบอกว่าดังข้ามคืนก็ว่าได้สำหรับมิน รัตวรรณ ออมไธสง หรือละม่อม นักแสดงในบทคนใช้จากเรื่องทองเนื้อเก้า ที่กลายเป็นกระแสฮอต ก็เพราะบทบาทที่เธอต่อปากต่อคำกับลำยองได้ถูกใจแฟนละคร และที่สำคัญบทบาทที่เธอเลี้ยงดูพร่ำสอนวันเฉลิม จนทำให้คนดูละครน้ำตาคลอได้หลายตอน ที่สำคัญคำว่าไข่ตุ้ม ที่เธอสอนให้วันเฉลิมต้มไข่ กลายเป็นคำยอดฮิตในเวลานี้ไปแล้ว มินเล่าประวัติให้ฟังว่าเธอเป็นเด็กโคราชบ้านเอง พอเรียนจบม.ปลายที่จังหวัดก็เข้าเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกการแสดงและกำกับการแสดง คณะศิลปกรรม จากนั้นก็สมัครเข้าเรียนปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเลือกเรียนด้านละครเพราะเธอรักการแสดงละครเวที มินเล่าที่มาของการเข้าไปเล่นละคร ทองเนื้อเก้า ของพี่ออฟ พงษ์พัฒน์ให้ฟังว่าเกิดจากความสนใจที่จะเล่นจึงเข้าไปแคสติ้งเอง โดยได้รับการชักชวนจากรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย จริงๆ หนูเล่นละครมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว ช่วงแรกๆจะเล่นของโพลีพลัส เรื่องเธอกับเขาและรักของเรา คู่แค้นแสนรัก ก็เล่นไปประมาณ 10 เรื่องแล้ว แต่เรื่องนี้ได้โอกาสจากรุ่นพี่คนหนึ่งที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน ชื่อพี่เจิน พี่เขาจะเป็น acting coach อยู่แล้ว พอบอกว่าบทนี้เหมาะกับเรานะ ลองไปแคสติ้งดู หนูก็ลองไปแคสดู เขาก็บอกว่าโอเคได้เล่นเรื่องนี้ แต่ว่ามันจะมีแค่ 4 ตอนนะ หนูก็โอเคเลย เพราะว่าบทเรื่องนี้หนูก็อยากเล่น ยิ่งเป็นเรื่องที่ทองเนื้อเก้าด้วยก็อยากเล่นมากๆ พี่ออฟเขาน่ารัก คอยสอนและคอยคิดมุกให้จริง ตอนไปแคสหนูไปกับเพื่อนอีกคนนึงนะ ที่เล่นเป็นคนใช้ของลำยองก่อนหน้าหนู ล่าสุดเปิดบ้านที่ฝรั่งเศส มองเห็นปราสาทสวยไปชมภาพกันเลย